คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆคะ่ะฉันไม่กินแลคุณท่านทำไมคำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะฉันอยากกินอะไรที่อร่อยๆเป็นคำสุดท้ายคุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวรู้ทำมาให้ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ามันหหยผักกวางตุ้งบอกช้อย บล็อกชอยส์ไหมคะอ๋อกวางตุ้งเหรอไม่มีหรอกนาดานฮะอ,อะไรนะอ๋อไม่ใช่หน้ามันหาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอกแล้วฉันจะหามาันได้ที่ไหนล่ะคะป้าไปตามรายลิสต์ชั้นนี้กวางตุง้งบล็อกชอยส์กวางตุง้งน้ามันเห้ยกวางตุง้งบล็อกชอยส์กวางตุง้งกวางตุง้งบล็อกชอยส์ ชอยส์ไหมคะผักกอกตุ้งอะค่ะลุงก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้วทำไมมันเล็กจังอะไม่ใช่หน้ามันระดันไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักโขมสายบัวลัวนตำลึงกำลังงามเลยกินอร่อยด้วยอ,อแต่คุณท่านอยากกินควางตุง้ 广วางต东广东广东广งกวางต啊ลูกเข้าใตุรงอวอะลูก้าหนูจะไม่ยอมลูกจนกว่าลูกจะทำกวางตรงให้หนูอเออกล้องอยู่ตรงนี้ครับโดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้ าล้ลุงจะทําให้จริงนะลุงแต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไรได้ค่ะลุงถ้าถึงขนาดนี้แล้วลุงขอจมูกด้วยเลยดีกว่า